ทุกคนเลยนะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมวันวิสาขบูชาออนไลน์ในวันนี้นะสาธุ นะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ไม่ได้เกิด ขึ้นทุกปีเนาะ ก็ต้องมีสถานการณ์ที่เราไม่ได้สามารถมารวมกันได้ที่วัด ที่พวกเราไปทุกปีเนาะแต่ก็ถือว่าเราจะไม่ได้ขาดในเรื่องของการสั่งสมบุญเลยทีเดียวเนาะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่พิเศษซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยอยู่กันคนละที่เลยเนาะแต่ว่าเราก็มารวมกันทางซูมตรงนี้ก็อยากให้เราเนี่ยได้บุญตรงนี้ติดตัวกันไปด้วย ฉะนั้นแล้วในคืนนี้ทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลทำใจให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ทรงคุณ ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเนาะคราวนี้วันนี้หลวงพี่คงไม่ได้มาคุยในเรื่องของ ประวัติวันสำคัญโดยตรงนะเพราะว่าประวัติต่างๆเนี้ย หลวงพี่มั่นใจว่าน้องๆทุกคนเนี่ย โยมทุกท่านเนี่ย รู้อยู่แล้วประวัติความเป็นมาเนี่ยแต่วันนี้จะมาชวนให้ฉุกคิดกัน ฉุกคิดความสำคัญของวันนี้ วันวิสาขบูชาเนี่ยเราทราบเป็นกันอย่างดีแล้วว่าเป็นวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานประวัติก็อย่างที่พวกเราได้เคยทราบกันมาแต่ถามว่า ในเนื้อของความสำคัญที่เป็นข้อคิดเนี่ยมีอะไรบ้าง ประการแรกเลยนะหลวงพี่อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าที่มีการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเนี่ยหมายความว่าอย่างไรเอ่ย หมายความว่าสิ่งที่เป็นเนื้อหาตรงจุดนี้ บอกเลยว่าเราทุกคน ต้องเป็นไปตามนี้นี่แหละ คือเราทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยต้องมีความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดาแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นผู้ที่ สั่งสมคุณความดีบุญบารมีมาอย่างมากมายเนี่ยท่านก็ต้องเจอสิ่งนี้เหมือนกันแต่ว่าท่านไปถึงจุดที่ เป็นที่สุด ซึ่งเรียกว่านิพพานตรงนั้น